เฮ้เขาสวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกับพี่แบมพี่จะมาเล่น หนังสั้นนะคะ บ้านคาราโอเกะ นะคะ เริ่มกันเลย เฮ้วันนี้เห็นเขาว่ามีเขาเปิดคาราโอเกะด้วยร้านคาราโอเกะด้วยนี่เลย นี่เขาว่าอยู่ตรงนี้แหละ GPS เขาบอกว่า นี่ติ้งไอ้ยะ ใหญ่มากเลยแหละบ้านคาราโอเกะเนี่ย ร้านคาราโอเกะ สวัสดี โอเคขอบคุณนะที่บอก โอ้โอ้ โห คนเต็ม นายบริการฉันจองห้องหนึ่งห้องนะ ครับคุณ แป้ง ว้าวทุกคนเต้นเลยทุกคนเราฟังมันมิวสิก ฉันเขาจะมันจะรักกันไปทำไมอ่ะมึงไม่รักกูแล้วทำไมอ่ะมึงไม่รักกูแล้วมึงยังทิ้งกูไปอีกทำไมทำไมมึงไม่รักกูแล้วนะละฮะ โหเบบี เอ้ย งั้นเราลงไป ที่ห้อง ที่เราจองดี กว่า มึงรักบอกฉันมึงดีแอนด์ไอ โอ้เธอที่รักช่วยบอกฉันที ไม่รักแต่ตังฉันไม่มี คนนี้ บริการของฉันตามมา ฉันจะจองห้องสัก ห้องสวยๆห้องบรรยากาศดีห้องไหนดี ห้องบรรยากาศดีเหรอคะคุณหนู ก็ต้องเป็นห้องนี้แหละค่ะ อะไรนะ ห้องนี้นี่นะ โหมันไม่พิเศษเลย ก็ให้ไปห้องพิเศษก็ห้องนี้โอ้ ห้องแบบนี้แหละที่ฉันอยากได้ สวยก็สวย ฉันอยากลองนอน ใครจะนอนกับฉันมาเลย ว้ายตายแล้ว มึงมานักกัน โอเค เดี๋ยวฉันขอลองดูโต๊ะเครื่องแป้ง อ๋อ มีแอร์ ห้องนี้แหละที่ฉันอยากได้ แต่มันมีอ่ะ ห้องไหนอ่ะ ฉันเข้ามา แล้วคือมันมีห้องไหนสักแห่ง เออ ห้องนี้แหละ ฉันเข้ามาจริง แต่ฉันเลือกห้องนี้นะ นี่มันดูหรูหราดูสวย โอ้โห ห้องนี้เป็นสองห้อง งั้นฉันเลือกห้องนี้ก็แล้วกัน ทุกคนไม่ใช่หนังสนะ วันนี้พี่จะมารีวิวคาราโอเกะนะ อันนี้ก็จะเป็นชิฟฟ่อน กลับ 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 มาเร็ว กลับ ว้าย ควันมาจากไหนเนี่ย ไอ้ รู้แล้วนะพ่อ ว้าว ทุกคน ทุกคน Come on, come on, come on. เต้นกันอีกคน ฮายา ไฟยา ไอโย โอเคนะคะ ก็จบกันไปเลยนะคะ ก็จบกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย จบกันค่ะ คนเดียวกันเต้นนะคะ บ๊ายบาย